เขาต่อแถวอยู่นานถึง3 ชั่วโมง เพียงเพื่อที่จะไปยืนอยู่หน้าหน้าต่างกระจกบานนั้น เพื่อยื่นเอกสารแผ่นหนึ่ง แต่เขายังไม่ทันได้พูดจบประโยค ก็ถูกอีกฝ่ายพูดแทรกขึ้นมา ช่องนี้คุณกรอกผิด นิ้วของเจ้าหน้าที่วีซ่าชี้ไปที่ช่องสัญชาติ น้ำเสียงไม่ได้หนักแน่นแต่กลับเย็นชาราวกับเครื่องจักร เขามองตาม เขาเขียนว่าปัตตานี รบกวนแก้ให้เป็นรูปแบบที่ถูกต้องด้วยไม่อย่างนั้นวันนี้จะดำเนินการให้ไม่ได้ อีกฝ่ายพูดพลางเลื่อนเอกสารแผ่นนั้นกลับมาใบหน้าไร้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกใดๆ เขายืนนิ่งไม่ไหวติง นิ้วมือกดลงบนช่องนั้น เครื่องปรับอากาศในโถงทำงานอย่างเต็มกำลัง แสงไฟจากเพดานส่องลงบนใบหน้าของเขา เขารู้สึกได้ว่าสายตาของทุกคนรอบข้างกำลังจับจ้องมาที่เขา เขาอยากจะอธิบาย เขาเคยพูดเรื่องนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน พาสปอร์ตที่เขาถือเป็นเอกสารที่ถูกกฎหมาย ระยะเวลาแลกเปลี่ยนก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับอนุญาต สิ่งที่กรอกลงไปคือชื่อบ้านเกิดที่เขาใช้มาตั้งแต่เด็กจนโต มันไม่ใช่แถลงการทางการเมืองแต่เป็นเพียงแค่ตัวตนของเขา แต่หญิงวัยกลางคนที่อยู่หลังกระจกบานนั้นไม่มีทีท่าว่าสนใจจะฟัง อีกฝ่ายเงยหน้าขึ้น น้ำเสียงเย็นชายิ่งกว่าเดิม คุณคะข้างหลังยังมีคนต่อคิวอยู่นะคะถ้าคุณไม่ต้องการแก้ไข ก็เชิญกลับไปนัดคิวใหม่ได้เลย เขายังคงยืนนิ่ง วินาทีต่อมามีคนไอขึ้นมาเบาๆจากข้างหลังเขา เป็นการแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน ในช่วงขณะนั้น เขาก็ไม่อยากจะพูดอะไรอีกต่อไป เขาก้มหน้า หยิบกระดาษโน้ตแผ่นเล็กที่สะอาดออกมาจากกระเป๋า แล้วไปนั่งยองๆที่มุมหนึ่งเขียนประโยคหนึ่งลงไปอย่างเงียบๆ เขาเขียนอย่างเชื่องช้าบรรจงกดปลายปากกาลงบนกระดาษในทุกตัวอักษร เมื่อเขียนเสร็จเขาก็เดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ ยื่นกระดาษแผ่นนั้นไปพร้อมกับเอกสาร แล้วพูดเสียงเบาๆว่า ถ้าคุณไม่ยอมรับสถานที่ที่ผมกรอกลงไปคุณก็ไม่จำเป็นต้องยอมรับตัวตนของผมเช่นกัน พูดจบเขาก็หันหลังเดินจากไปโดยไม่รอคำตอบ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นกระเบื้องดังก้องกังวานเป็นจังหวะ ไม่มีใครคาดคิดว่า ในอีกไม่กี่วันต่อมาข้อความบนกระดาษโน้ตแผ่นนั้น จะไปปรากฏอยู่บนบอร์ดประกาศกลางโถงทางเข้าศูนย์วีซ่า และเมื่อเขาถูกเรียกกลับไปที่เคาน์เตอร์ ประโยคแรกที่เขาได้ยินคือ ครั้งนี้ เชิญคุณกรอกชื่อเดิมที่คุณเขียนไว้ได้เลย เช้าวันนั้นเวลา 7 โมง เธอคือคนที่ 30 ในแถวรอคิวหน้าศูนย์วีซ่า ท้องฟ้ายังเป็นสีเทาหม่น บรรยากาศหนักอึ้งราวกับยังไม่ตื่นเต็มที่ ข้างๆเท้าของเธอมีนักเรียนสองสามคนที่เพิ่งมาถึงกำลังถือแก้วกาแฟร้อนๆ และเอามือแนบกับซองเอกสารเพื่อให้ความอบอุ่น อาอิซะยืนพิงเสาหิน ในมือหนีบแฟ้มใสไว้แฟ้มหนึ่ง ข้างในคือเอกสารที่เธอเตรียมมาอย่างดีทั้งแบบฟอร์ม พาสปอร์ตบัตรผู้พำนักและเอกสารรับรองการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน จากทางมหาวิทยาลัย เธอถ่ายสำเนาเอกสารทุกอย่างที่คิดว่าอาจจะถูกถามถึงไว้3ชุด และยังใช้ปากกาสีไฮไลท์แต่ละหัวข้อไว้เป็นพิเศษ เธอเป็นคนที่ชอบเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสรรพอยู่เสมอ มาอยู่ฝรั่งเศสได้1 ปี ทุกครั้งที่ต้องติดต่อทำเรื่องกับหน่วยงานราชการ เธอมักจะฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสล่วงหน้า ถึงขั้นท่องจำคำศัพท์สำคัญสำคัญ แต่เธอไม่คาดคิดเลยว่าจะต้องมาสะดุดล้มกับคำสามคำว่าที่มา เมื่อถึงคิวของเธอ สุภาพสตรีวัยกลางคนที่อยู่หลังเคาน์เตอร์มีแววตาที่ไม่ได้ดุร้าย เพียงแต่ลึกจนอ่านไม่ออก เธอรับเอกสารไปดูไม่ถึง10 วินาทีก็หยุดชะงัก ช่องนี้คุณเขียนว่าอะไรคะ อาอีซะชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบตามสัญชาตญาณ ปัตตานีค่ะ คุณต้องแก้ไขให้เป็นรูปแบบที่ระบบยอมรับ เธออึ้งไปเสียงเบาลงทันที แต่ว่า ฉันกรอกตามที่มาของฉันนะคะ นั่นไม่อยู่ในตัวเลือกสัญชาติของเราค่ะ เจ้าหน้าที่วีซ่าพูดด้วยความเร็วคงที่เหมือนกำลังท่องขั้นตอนตามระเบียบ คุณสามารถเลือกไทย หรืออื่นๆ ได้แต่ไม่ใช่ปัตตานี เธออ้าปากค้างแต่ยังไม่ทันได้ตอบอะไร คนข้างหลังก็ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีกก้าว เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นตามมาด้วยเสียงที่ปากเบาๆอย่างไม่สบอารมณ์ เธอรู้จักเสียงนี้ดี ทุกคนที่เคยถูกเร่งคงรู้จักดี แต่เธอก็ยังยืนนิ่ง เธอรู้สึกว่าเอกสารในมือร้อนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าการที่เธอยืนอยู่หน้ากระจกบานนี้ ไม่ใช่เพื่อมายื่นเอกสารแต่เพื่อมาเข้าสอบ ว่าตัวตนของเธอจะผ่านการตรวจสอบที่ถูกนิยามโดยคนอื่นได้หรือไม่ เจ้าหน้าที่วีซ่าเลื่อนเอกสารกลับมา คุณกลับไปกรอกให้เรียบร้อยแล้วค่อยนัดคิวใหม่ได้ค่ะ เสียงกระดาษกระทบขอบกระจกด้านล่างดังขึ้นเบาๆ แต่กลับเหมือนกระแทกเข้ามาที่กลางอกของเธอ เธอรับกระดาษมาแต่ไม่ได้จากไปทันที แต่กลับหันหลังเดินไปที่มุมหนึ่งของโถง หยิบกระดาษโน้ตเปล่าออกมาจากกระเป๋าเป้ แล้วค่อยๆนั่งยองๆลง เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่มือของเธอกลับสั่นไม่หยุด ตลอด 11 เดือนที่ใช้ชีวิตในต่างแดน เธอฝึกภาษาฝรั่งเศสเข้าเรียนทำงานพิเศษ ปรับตัวให้เข้ากับสำเนียงทนรับกับอคติทุกอย่างเธออดทนผ่านมาได้ โดยคิดเสมอว่าตราบใดที่ฉันไม่สร้างปัญหาโลกก็น่าจะยุติธรรมกับฉันบ้าง แต่เธอไม่คาดคิดเลยว่า สุดท้ายเมื่อมายืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์แห่งนี้ เพียงเพราะเธอเขียนคำว่า ปัตตานี มันก็กลายเป็นรูปแบบที่ไม่ถูกต้อง เธอบรรจงเขียนประโยคหนึ่งลงบนกระดาษโน้ต ถ้าฉันต้องเปลี่ยนแปลงที่มาของตัวเอง เพื่อที่จะให้ระบบยอมรับงั้น ระบบนี้ก็ไม่คู่ควรที่ฉันจะอยู่ต่อไป เธอพับกระดาษ สอดไว้ในแบบฟอร์มแผ่นนั้น แล้วยื่นกลับไปที่เคาน์เตอร์ ไม่ได้พูดอะไรสักคำ แล้วหันหลังเดินจากไป วันที่เธอกลับถึงหอพัก เธอไม่พูดอะไรเลยสักคำ เอวาเพื่อนร่วมห้องที่เรียนคลาสเดียวกันเห็นสีหน้าเธอไม่ดี จึงถามว่าเป็นอะไรไป เธอก็ได้แต่ยิ้มแล้วโบกมือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันค่อยไปใหม่ วันรุ่งขึ้น เธอก็ได้รับอีเมลจากฝ่ายทะเบียนของมหาวิทยาลัย แจ้งว่าสถานะนักศึกษาของเธอถูกเปลี่ยนเป็น รอการยืนยัน เหตุผลคือการต่อวีซ่าไม่ผ่าน เธอรู้ดีว่านี่หมายความว่า ถ้าเธอไม่สามารถยื่นวีซ่าที่ต่ออายุแล้ว ได้ภายในเวลาที่กำหนด เธอก็จะถูกให้พ้นสภาพการเป็นนักศึกษาด้วยเหตุผลทางเทคนิค เธอพยายามโทรไปอธิบาย แต่ปลายสายบอกว่า เราทำอะไรไม่ได้ เราต้องรอเอกสารจากทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอย่างเดียว เธอยืนถือโทรศัพท์อยู่หน้าประตูมหาวิทยาลัย นานถึง15 นาที ลมพัดเข้ามาที่ต้นคอของเธอ เธอก้มลงมองเอกสารที่ถูกตีกลับในมือ ในใจพลันเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมา หรือว่าแค่ขีดฆ่าคำว่า ปัตตานี ทิ้งไปก็จะสามารถแลกมาซึ่งสิทธิ์ในการพักอาศัยอย่างถูกกฎหมายได้ ไม่ใช่ว่าเธอไม่เคยหวั่นไหว แต่เมื่อเธอกลับถึงหอพัก เห็นกระดาษโน้ตแผ่นเล็กที่ติดไว้บนผนัง เธอก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าประโยคนั้น เธอเป็นคนเขียนมันขึ้นมาเอง ประโยคนั้นเปรียบเสมือนภาพย่อส่วนของเส้นทางที่เธอเดินผ่านมา มันไม่ใช่คำพูดสวยหรูไม่ใช่การท้าทาย แต่มันคือฐานที่มั่นสุดท้ายที่คนคนหนึ่งทิ้งไว้ให้โลกใบนี้ เมื่อไม่สามารถประนีประนอมได้อีกต่อไป หลายวันต่อมาเธอไปที่ห้องสมุดเพื่อจะถ่ายเอกสาร ตอนที่เดินผ่านศูนย์วีซ่า เธอก็ถูกบอร์ดประกาศแผ่นหนึ่งดึงดูดสายตา ปกติแล้วบนบอร์ดจะติดแต่ประกาศเรื่องการเปลี่ยนแปลงนโยบายขั้นตอน การดำเนินการและข้อกำหนดเรื่องขนาดรูปถ่าย แต่วันนี้มีกระดาษแผ่นหนึ่งติดอยู่ตรงกลาง บนนั้นไม่มีถ้อยคำเชิงระเบียบการใดๆ มีเพียงข้อความที่เขียนด้วยลายมือ ถ้าฉันต้องเปลี่ยนแปลงที่มาของตัวเอง เพื่อที่จะให้ระบบยอมรับงั้น ระบบนี้ก็ไม่คู่ควรที่ฉันจะอยู่ต่อไป ข้างล่างไม่มีการลงชื่อ ขอบกระดาษถูกติดไว้อย่างเรียบร้อย เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น แทบจะหยุดหายใจ เธอรู้ว่านั่นคือประโยคที่เธอเขียน กระดาษโน้ตแผ่นนั้นคือแผ่นที่เธอยื่นให้กับเจ้าหน้าที่วีซ่า แต่เธอไม่คาดคิดว่ามันจะถูกนำมาติดไว้แบบนี้ ในช่วงขณะนั้น เธอรู้สึกราวกับว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ความอัดอั้นตันใจทั้งหมดที่เธอไม่กล้าพูดที่พูดไปก็ไม่มีใครฟังที่อธิบายไปเป็นร้อยครั้งก็ยังถูกมองว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ในที่สุดก็มีคนมองเห็น บ่ายวันนั้น เธอได้รับโทรศัพท์จากศูนย์วีซ่า เป็นเสียงของเจ้าหน้าที่หนุ่มอีกคนหนึ่ง น้ำเสียงนุ่มนวล เราได้พิจารณาเอกสารของคุณใหม่แล้ว รบกวนนำเอกสารตัวจริงมาที่เคาน์เตอร์ในวันพรุ่งนี้ได้เลย สามารถยื่นตามที่คุณกรอกไว้แต่เดิมได้ครับ เธออึ้งไปหลายวินาทีก่อนจะตอบว่า ขอบคุณค่ะ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสริมเบาๆ ว่า ประโยคนั้นท่านผู้อำนวยการของเราเป็นคนตัดสินใจติดเองครับ ท่านบอกว่าสมัยที่ท่านไปเรียนต่อต่างประเทศ ท่านก็เคยถูกแก้ชื่อเหมือนกัน ท่านไม่อยากให้คุณต้องเจอแบบเดียวกัน เมื่อเธอวางสาย แสงแดดนอกหน้าต่างกำลังสาดส่องเข้ามาพอดี กระทบลงบนพาสปอร์ตเล่มเก่าบนโต๊ะ ปกของมันเริ่มมีรอยถลอก แต่ตัวอักษรสีทองคำว่า ประเทศไทย ยังคงชัดเจนอยู่ด้านบนสุด เธอยื่นมือออกไป ลูบไล้ตำแหน่งนั้นเบาๆ ในใจเหลือเพียงประโยคเดียว ฉันไม่ได้เอาชนะโลกใบนี้แต่ฉันก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเอง เช้าวันที่ไปรับวีซ่า อาอีซาไปถึงก่อนเวลานัดถึง 20 นาที เธอยืนอยู่หน้าศูนย์วีซ่า แสงแดดกำลังส่องกระทบบอร์ดประกาศแผ่นนั้น กระดาษโน้ตแผ่นนั้นยังคงติดอยู่ตรงกลาง เธอเคยคิดว่ามันคงเป็นเพียงเรื่องชั่วคราว เมื่อเอกสารถูกเปลี่ยนเสร็จมันก็คงจะถูกเอาออก แต่ตอนนี้มันยังคงอยู่ที่เดิม วันนั้น เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเอกสารของเธอคือพนักงานหนุ่มอีกคนหนึ่ง ผมหยิกดูแล้วอายุไม่ถึง30 ปี เขารับเอกสารของเธอไป ไม่ได้พูดอะไร หลังจากตรวจสอบพาสปอร์ตและเอกสารเรียบร้อยแล้วก็พยักหน้าช้าๆ คุณไม่จำเป็นต้องแก้แล้วครับที่คุณเขียนมาก็ชัดเจนดีอยู่แล้ว เธอพยักหน้ารับใบตอบรับกลับมา วีซ่าต่ออายุได้อย่างราบรื่น แม้กระทั่งสถานะนักศึกษาที่เคยถูกระงับก็กลับมาเป็นปกติ ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับคืนสู่สภาพเดิม แต่เธอรู้ดีว่า ในโถงแห่งนั้น ความจริงแล้วไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป หลายวันต่อมาผู้รับผิดชอบโครงการแลกเปลี่ยนนานาชาติของคณะศิลปะและการออกแบบได้เรียกเธอไปพบเป็นการส่วนตัว บอกว่าอยากจะคุยกับเธอหน่อย เธอเป็นผู้หญิงวัยกลางใจที่ดูอ่อนโยน ในห้องทำงานของเธอแขวนผ้าทอมือจากที่ต่างๆประดับไว้ ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่รักในวัฒนธรรมหลากหลาย เธอเปิดประเด็นขึ้นก่อนว่า ฉันเห็นประโยคที่ติดอยู่ที่ศูนย์วีซ่าแล้วนะ เธอรู้ใช่ไหมว่าเป็นฝีมือเธอ อาอีซาพยักหน้า อีกฝ่ายถอนหายใจ แล้วพูดว่าฉันต้องยอมรับเลยว่าประโยคนั้นทรงพลังมาก แต่เธอก็รู้นะว่าทางมหาวิทยาลัยก็มีเสียงสะท้อนกลับมาบ้าง แล้วก็มีบางเสียงที่ไม่ค่อยพอใจนัก อาอีซะขมวดคิ้ว เสียงสะท้อนแบบไหนคะ มีอาจารย์บางท่านบอกว่าการกระทำของเธออาจจะนำมาซึ่งความเข้าใจผิด หรืออาจจะถูกบางหน่วยงานมองว่าไม่ให้ความร่วมมือ มีคนกังวลว่าถ้าในอนาคตมีโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศที่เธอมีส่วนร่วม มหาวิทยาลัยอาจจะถูกลากเข้าไปพัวพันกับการถกเถียงที่ไม่จำเป็น เมื่อเธอได้ยินคำพูดเหล่านี้ ในใจกลับไม่ได้รู้สึกอะไร เธอเพียงแค่ยิ้มบางๆ แล้วถามว่าถ้างั้นทางมหาวิทยาลัยอยากให้ฉันลบประโยคนั้น หรืออยากให้ฉันเลิกพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคะ ผู้รับผิดชอบนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดเบาๆว่า เธอถูกจับตามองแล้วนะบางเรื่องก็ไม่เหมาะที่จะผลักดันไปไกลขนาดนั้น ในวินาทีนั้นเองเธอก็เข้าใจในที่สุด พวกเขาไม่ได้ต้องการให้เธอเงียบ พวกเขาแค่ต้องการให้เธอใช้ชีวิตต่อไปได้ โดยมีเงื่อนไขว่า ต้องไม่โดดเด่นจนเกินไป เธอพยักหน้า แล้วพูดอย่างสุภาพว่า หนูเข้าใจแล้วค่ะ แต่คืนนั้นเมื่อเธอกลับไปเธอได้ทำสิ่งหนึ่ง ในหน้าเว็บผลงานของเธอ ตรงช่องแนะนำตัวเดิม เธอได้เพิ่มประโยคหนึ่งเข้าไป ทุกตัวตนล้วนมีค่าพอที่จะถูกกรอกลงไปอย่างสมบูรณ์ คืนนั้น ยอดผู้เข้าชมเว็บไซต์ของเธอพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เช้าวันรุ่งขึ้น เว็บก็ถูกระบบของฝ่ายทะเบียนสั่งปิดชั่วคราว โดยให้เหตุผลว่าอยู่ระหว่างการบำรุงรักษาข้อมูล เธอไม่ได้โต้เถียง ไม่ได้โพสต์อธิบายอะไร เธอเพียงแค่พิมพ์ประโยคนี้ลงในแฟ้มสะสมผลงานของเธอ ในประวัติย่อทุกฉบับที่เธอยื่นออกไปหน้าแรกจะมีประโยคนี้อยู่เสมอ จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในวิชาเลือกวิชาหนึ่ง เป็นวิชาที่สอนเรื่องการออกแบบเชิงวัฒนธรรม และการสื่อสารข้ามภาษา เป็นหนึ่งในวิชาเลือกเสรีที่มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนมากที่สุดในภาควิชา วันนั้นอาจารย์ให้นักศึกษาแต่ละคนใช้เวลา 5 นาที ในการแนะนำบ้านเกิดของตัวเอง เมื่อถึงตาของเธอ ทั้งห้องก็เงียบกริบ เธอยืนอยู่หน้าโปรเจคเตอร์ ไม่ได้ใช้แผนที่ ไม่ได้ฉายรูปภาพ แต่เปิดไฟล์เสียงไฟล์หนึ่ง เสียงตลาดเช้าบนถนนในปัตตานี เสียงเรือกอและกระทบคลื่นเสียงพ่อค้าแม่ค้าเรียกลูกค้าภาษามาลายูถิ่น เสียงฝีเท้าของเด็กๆที่วิ่งเล่นกัน มันเป็นไฟล์เสียงที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ไม่มีการตัดต่อไม่มีดนตรีประกอบ เธอยืนอยู่หน้าชั้นเรียนแล้วพูดว่า ฉันมาจากปัตตานีเสียงที่ได้ยินนี้คือภาพของปากซอยบ้านฉัน ในทุกๆ7 โมงเช้าสำหรับฉันแล้วนี่คือบ้านเกิดของฉัน และนี่ก็คือชื่อของฉัน เธอไม่ได้มองหน้าอาจารย์ ไม่ได้รอการตอบสนอง เพียงแค่วางรีโมทคอนโทรลลง แล้วกลับไปนั่งที่ ทั้งห้องไม่มีใครปรบมือ แต่ก็ไม่มีใครหัวเราะ10 วินาทีต่อมา นักศึกษาจากสแกนดิเนเวียคนหนึ่งยกมือขึ้นถาม ปัญหาเรื่องวีซ่าครั้งที่แล้วของคุณเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า เธอพยักหน้า แล้วตอนนี้คุณตั้งใจจะยืนหยัดต่อไปไหม เธอมองหน้าอีกฝ่าย น้ำเสียงสงบนิ่ง ฉันไม่ได้กำลังยืนหยัดฉันแค่ยังพูดไม่จบ หลังเลิกเรียนวันนั้น มีนักศึกษาสองคนมาหาเธอเป็นการส่วนตัว แล้วบอกว่าพวกเราก็เคยถูกขอให้แก้ข้อมูลเหมือนกัน แต่พวกเราไม่กล้าพูดพอคุณพูดประโยคนั้นออกมา พวกเราก็รู้สึกขึ้นมาทันทีว่าบางเรื่องจริงๆแล้วก็สามารถเขียนออกมาได้ หนึ่งในนั้นเป็นนักศึกษาจากปาเลสไตน์ อีกคนมาจากอาเซอร์ไบจาน เป็นครั้งแรกที่เธอตระหนักว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ระบบนี้ไม่ได้เล่นงานแค่เธอคนเดียว แต่มันไม่ปราณีต่อทุกคนที่ไม่ยอมว่าง่าย และประโยคของเธอก็ได้กลายเป็นกุญแจดอกหนึ่ง ในสัปดาห์ต่อๆมา เธอกลายเป็นหัวข้อที่ผู้คนซุบซิบนินทา เมื่อเดินเข้าห้องเรียน มีอาจารย์บางคนหยุดพูดไปชั่วขณะ ตอนที่ขานชื่อก็จงใจเน้นเสียงนามสกุลของเธอ วารสารของมหาวิทยาลัยที่เคยเชิญเธอให้เขียนคอลัมน์ก็ถอนคำเชิญกระทันหัน โดยให้เหตุผลว่าเนื้อหามีจุดยืนที่ไม่เหมาะสมกับการเผยแพร่ของแพลตฟอร์ม หน่วยงานที่เคยจะรับเธอเข้าฝึกงานก็เปลี่ยนคำพูด อ้างว่าเนื่องจากการปรับเปลี่ยนเกณฑ์การพิจารณาจะให้สิทธินักศึกษาท้องถิ่นก่อน เธอรู้ดีว่าทั้งหมดนี้คือการเตือนทางอ้อม เธอรู้ดีว่าหนทางนี้จะยิ่งเดินยิ่งเปลี่ยวเหงา แต่เธอก็ไม่หยุด เธอเริ่มช่วยเหลือนักศึกษาคนอื่นๆ ในการแปลเอกสารราชการ ช่วยให้พวกเขาเข้าใจกลไกการยื่นขอวีซ่า ถึงขั้นได้เริ่มกิจกรรมเล็กๆ ในมหาวิทยาลัยชื่อว่า การรณรงค์เพื่อการกรอกข้อมูลอย่างโปร่งใส เพื่อเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยเพิ่มตัวเลือกในการกรอกที่มาตามต้นฉบับได้อย่างอิสระในเอกสารต่างๆ เธอไม่ได้ระดมคน ไม่ได้จัดการประชุม ไม่ได้ออกสื่อ เธอเพียงแค่ติดการ์ดใบหนึ่งบนบอร์ดประกาศ เราไม่ได้ต้องการจะต่อสู้เพื่อให้ใครมายอมรับเรา เราแค่ต้องการจะกรอกว่าเราคือใคร หลังจากติดเสร็จเธอก็หันหลังเดินจากไป แต่วันรุ่งขึ้น ใต้กระดาษแผ่นนั้นก็มีข้อความเล็กๆ เพิ่มขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่ง ฉันก็เคยถูกแนะนำให้ทำแบบนั้นแต่ขอบคุณนะ ตอนนี้ฉันอยากจะลองดูอีกครั้ง ลายมือไม่ใช่ของเธอ เธออ่านข้อความนั้นซ้ำอีกครั้งขอบตาก็ร้อนผ่าว เธอเข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่การต่อสู้ของเธอคนเดียว แต่ประโยคที่เธอเขียนในวันนั้น ได้ถูกส่งต่อจากมือของเธอ กลายเป็นสิ่งที่หลายคนไม่กล้าพูดไม่ได้พูดออกมาแต่กำลังท่องอยู่ในใจ เธอเลิกอธิบาย เลิกตั้งคำถาม เธอเพียงแค่กรอกเอกสารที่ต้องกรอกทำหัวข้อที่ต้องทำออกแบบงานที่ต้องเขียน ทุกอย่างอย่างชัดเจนและสมบูรณ์ ไม่แก้ไขอีกต่อไป เหมือนกับประโยคที่เธอเขียนที่มุมหนึ่งในธงวีซ่าในวันนั้น เธอไม่ได้ตั้งใจจะเป็นสัญลักษณ์ของใคร ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงระบบอะไร เธอแค่ต้องการจะบอกให้ชัดเจนว่า ฉันมาจากไหน ก็เพียงพอแล้ว หลังจากที่ประโยคของเธอถูกติดขึ้นไปไม่ถึงเดือน กระจกบอร์ดประกาศหน้าศูนย์วีซ่าก็ถูกเปลี่ยนเป็นอันใหม่ ที่เป็นระบบดิจิทัล เธอคาดการไว้แล้ว และไม่ได้รู้สึกแปลกใจเป็นพิเศษ บอร์ดประกาศนั้นเป็นของระบบระเบียบเสมอ และสิ่งที่เธอเขียน ก็ไม่ได้อยู่ในระเบียบของพวกเขา เธอยืนอยู่หน้ากระจกที่สว่างใสนั้นเพียงไม่กี่วินาที ก็หันหลังเดินจากไป ไม่มีใครสังเกตเห็นเธอ ราวกับว่ากระดาษแผ่นนั้นไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน เธอพึมพำในใจ ไม่เป็นไรฉันจำได้ บอร์ดประกาศที่ชั้นสองของอาคารเรียนในคณะ ก็ถูกเปลี่ยนเนื้อหาอย่างเงียบๆเช่นกัน ข้อเรียกร้องเรื่องการกรอกที่มาตามต้นฉบับอย่างอิสระของเธอถูกเอาออกไป โดยให้เหตุผลว่าดำเนินการเรียบร้อยแล้ว แต่เธอไม่ได้รับการตอบกลับอย่างเป็นทางการใดๆ แม้แต่อีเมลจากมหาวิทยาลัยสักฉบับก็ไม่มีเพื่อขอบคุณที่เธอเป็นผู้ริเริ่ม พูดให้ถูกก็คือ ไม่มีใครอยากจะยอมรับว่าเรื่องนี้เคยถูกริเริ่มขึ้นมา แต่เธอรู้ว่าเธอได้ทิ้งร่องรอยไว้ เพื่อนนักศึกษาชาวอาเซอร์ไบจานที่เธอเคยช่วยแปลเอกสาร ได้ยื่นวีซ่าผ่านเรียบร้อยแล้ว และยังวิ่งมาบอกเธอเป็นพิเศษว่า ฉันเขียนว่าอาเซอร์ไบจานเหมือนกัน คราวนี้พวกเขาไม่ขอให้ฉันแก้แล้ว เธอเพียงแค่พยักหน้า แล้วบอกว่าเธอเขียนได้ดีมาก กลางเดือนมีนาคม เธอได้รับพัสดุฉบับหนึ่งจากปัตตานี เป็นแม่ของเธอที่ส่งมา เป็นไดอารี่เก่าสมัยที่เธอเรียนมัธยมปลายปีสุดท้าย พร้อมกับจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ ในจดหมายไม่ได้พูดถึงหลักการยิ่งใหญ่อะไร มีเพียงประโยคเดียวที่เขียนว่า ตอนเด็กๆเวลาลูกกรอกเอกสารไม่ว่าจะกรอกกี่ครั้งคำว่า มาจากปัตตานี ลูกเขียนตัวใหญ่กว่าชื่อตัวเองเสียอีก ลูกบอกว่ากลัวคุณครูจะมองไม่เห็น เมื่อเธอเห็นประโยคนี้ ก็อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ แสงแดดสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง กระทบลงบนกระดาษจดหมายแผ่นนั้น ขอบกระดาษที่ม้วนงอ เหมือนกับความโค้งงอของตัวเธอตลอดหลายปีที่ผ่านมาในต่างแดน ไม่ใช่การยอมจำนน เป็นเพียงการก้มหัวตามความเคยชิน เธอไม่อยากจะก้มหัวอีกต่อไป เธอเปิดคอมพิวเตอร์ รวบรวมงานออกแบบทั้งหมดที่เธอเคยทำ หน้าปกหน้าแรกเขียนว่า อาอีสมะเดง ปัตตานี ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีหมายเหตุประกอบ เธอตัดสินใจยื่นใบสมัคร เพื่อสอบเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่สถาบันศิลปะแห่งหนึ่งในฝรั่งเศส เธอรู้ว่าเธอยังสามารถอยู่ต่อได้ วีซ่านักเรียนสามารถต่อได้ มหาวิทยาลัยก็พร้อมจะรับ แต่เธอก็รู้เช่นกันว่า การที่เธอจะอยู่ต่อได้หรือไม่นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการผ่านบนหน้ากระดาษเพียงอย่างเดียว ขั้นตอนสุดท้ายของใบสมัครคือช่องสำหรับเขียนคำแถลงส่วนตัว เธอเขียนบทความสั้นๆลงไป ฉันมาจากปัตตานีในกระบวนการนี้สิ่งที่ฉันทำบ่อยที่สุด ไม่ใช่การวาดรูปแต่คือการกรอกเอกสาร เอกสารทำให้ฉันต้องอธิบายอยู่ตลอดเวลาว่าฉันคือใครมาจากไหน และเป็นตัวแทนของอะไร แต่ฉันพบว่า ทันทีที่คุณต้องอธิบายตัวเองอยู่เรื่อยๆคุณก็จะถูกมองว่าเป็นคนพิเศษ และฉันก็ไม่อยากเป็นคนพิเศษ ฉันแค่อยากจะเขียนตัวเองลงไปในช่องข้อมูลที่ธรรมดาที่สุดช่องหนึ่ง ไม่ถูกแก้ไม่ถูกปิดบังไม่ถูกแทนที่ วินาทีที่เธอกดส่ง เธอไม่รู้สึกตื่นเต้นเลย ถ้าได้รับการตอบรับเธอก็จะอยู่ต่อ ถ้าไม่เธอก็จะกลับปัตตานี เธอไม่ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการอยู่ต่ออีกต่อไป แต่การไม่อยู่ต่อก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะสูญเสียตัวเองไป2 สัปดาห์ต่อมา เธอได้รับจดหมายตอบรับ เป็นข้อความสั้นๆ คุณผ่านการคัดเลือก เราหวังว่าจะได้รับการสร้างสรรค์ผลงานจากเสียงแท้ทางวัฒนธรรมของคุณมากขึ้น เธออ่านประโยคนี้จบ ปฏิกิริยาแรกคือ ในที่สุดก็มีที่ที่ใช้คำว่า เสียงแท้ ไม่ใช่คำว่า ละเอียดอ่อน หรือ พิเศษ แต่เธอก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อทันที กลับลังเลว่า เธอต้องการที่จะเดินต่อไปในระบบที่เคยทำให้เธอต้องตั้งคำถามกับตัวเองจริงๆ หรือ เธอใช้เวลาคิดอยู่3 วัน ก่อนจะตัดสินใจ เธอไม่ได้ตอบรับการเข้าศึกษา แต่จองตั๋วเครื่องบินกลับปัตตานี สัปดาห์สุดท้ายก่อนกลับ เธอเดินทางไปยังศูนย์วีซ่าอีกครั้ง เพื่อยื่นเอกสารแจ้งความประสงค์สิ้นสุดการพำนัก เจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ คือสุภาพสตรีวัยกลางคนคนเดิมที่เคยคืนเอกสารให้เธอ อีกฝ่ายเห็นเธอแล้วก็ไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรเป็นพิเศษ เพียงแต่หลังจากรับเอกสารไปแล้วก็หยุดชะงักไปครู่หนึ่ง คุณคือคนที่เคยเขียนประโยคนั้นใช่ไหมคะ อาอีซาพยักหน้า สุภาพสตรีท่านนั้นนิ่งไปหลายวินาที สุดท้ายก็พูดขึ้นมาประโยคหนึ่ง วันนั้นหัวหน้าของพวกเราบอกว่าประโยคของคุณน่าจริงๆแล้ว น่าจะเป็นตัวท่านเองที่ต้องเป็นคนพูด ท่านบอกว่าท่านก็เคยเขียนแบบนี้ครั้งหนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่กล้าเอาไปติด อาอีซาไม่ได้พูดอะไร เธอเพียงแค่ยิ้ม แล้วตอบกลับไปเบาๆ มันไม่ได้ติดไว้ให้พวกเขาดูหรอกค่ะ แต่ติดไว้ให้ตัวเองดูกลัวว่าวันหนึ่งจะเดินไปไกลเกินจนลืมไปว่ามาจากไหน สุภาพสตรีท่านนั้นไม่ได้พูดอะไรต่อ เพียงแค่พยักหน้าประทับตราแล้วยื่นใบตอบรับคืนให้เธอ ก่อนขึ้นเครื่อง เธอถ่ายรูปเงาของตัวเองที่สะท้อนในกระจกของสนามบิน ไม่ได้เขียนข้อความ ไม่ได้โพสต์ลงโซเชียล เธอไม่ได้ต้องการจะจากที่แห่งหนึ่งไป แต่เธอกำลังนำส่วนหนึ่งของตัวเองกลับมาด้วย ส่วนที่เคยถูกตั้งคำถามถูกปฏิเสธ ถูกลบเลือนอยู่หลังกระจกบานนั้น ตอนนี้เธอนำมันกลับมา อย่างสมบูรณ์เหมือนเดิม1 เดือนต่อมา บนบอร์ดประกาศของศูนย์วีซ่าในฝรั่งเศส มีกระดาษโน้ตจากนักเรียนที่ไม่ระบุชื่อถูกติดขึ้นมาอีกหลายใบ หนึ่งในนั้นเขียนไว้ว่า ถ้าไม่สามารถกรอกได้อย่างสมบูรณ์ว่าฉันเป็นใครฉันก็ขอไม่กรอกดีกว่า ลายมือไม่ใช่ของเธอ สไตล์ก็ต่างกัน แต่เนื้อหากลับคุ้นเคยราวกับเป็นเธอที่เขียนเอง ตอนที่เธอเลื่อนมาเจอรูปนี้ในสตูดิโอที่ปัตตานี เธอก็ได้แต่แสดงความคิดเห็นไปประโยคหนึ่ง ดีมากมีคนรับช่วงต่อแล้ว เธอไม่ได้ทิ้งชื่อไว้ เธอรู้ดี เธอไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งอะไรไว้ แต่ประโยคที่เธอเขียนในวันนั้น ได้มีคนรับไปเขียนต่อแล้ว เธอไม่ได้ทิ้งการกระทำที่ยิ่งใหญ่อะไรไว้ เพียงแค่เขียนประโยคที่เงียบงันประโยคหนึ่ง แต่กลับทำให้ผู้คนอีกมากมายกล้าที่จะเขียนชื่อของตัวเองออกมาในที่สุด ถ้าคุณเคยถูกบังคับให้ต้องแก้ไขความเป็นตัวเองไม่ว่าจะบนหน้าเอกสารต่อหน้าเคาน์เตอร์หรือท่ามกลางผู้คน เชิญร่วมแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ได้ว่าประโยคไหนคือสิ่งที่คุณอยากจะรักษาไว้มากที่สุด ถ้าชอบเรื่องราวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับฟังเสียงที่ไม่ควรถูกลบเลือนไป แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า